สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาให้เคล็ดลับปิดการขายใน Inbox นะคะสำหรับใครที่คิดว่าจะเข้ามาขายของออนไลน์ ตัวพี่นิดเองนะคะ ก็มีประสบการณ์นะคะ ขายตั้งแต่ครีมสบู่เซรั่มดีท็อกยาอบคูรูฟิต อะไรต่างผงซักฟอกกันแดดพี่เคยขายมาทุกอย่างขายกระเป๋าขายอะไรพี่ก็ลองฝึกการปิดการขายมาแบบช่ำชองเหมือนกันค่ะนะคะ ก็มีบ้างที่แบบว่าปิดไม่ได้นะคะ มีบ้างที่ปิดได้นะคะ แต่ส่วนมากก็ปิดได้ค่ะนะคะ เกือบ 90% นะคะ วันนี้เราจะเอาเคล็ดลับบวกกับการเรียนรู้เพิ่มที่แบบเยอะนะคะ ที่แบบว่า คือระดับ มืออาชีพอะมาสอนเองนะคะ ที่ไม่แชร์เข้ามาใน Facebook นะคะ วันนี้ทุกคนขาสมมุติว่านอกจากวันนี้เราโพสต์ขายของหรืออัดคลิปหรือไลฟ์สดขายของแล้วใช่ไหม สมมติว่าโพสต์ไปโพสต์มา1ใน9วันถึง10วัน หรือภายใน1วัน มีเพื่อนที่อยู่ใน Facebook เห็นเราใช้แล้วผิวหน้าขึ้นพอเราโพสต์ปั้งอ้าวไอ้นี่มันมาใช้อะไรมาผิวหน้ามันดีขึ้นเขาสนใจเราจะทำยังไงนะคะ ถ้าเขาถามเรามาใน inbox ถ้าเขาถามว่าเอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ราคา35ค่ะ หรือว่า39บาท80จบกันเลยนะคะ คือถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่ประจำเขาก็ จะเงียบไปเลยนะคะ ตอบราคานะคะ ถ้าเขาถามราคามาเขาก็จะไปเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนค่ะ ถามปัญหาของเขาก่อนว่าเขาอยากมาใช้สบู่ของเรา เพราะเขามีปัญหาอะไรนะคะ หรือเขาอยากจะมากินดีท็อกเนี่ยเขามี ปัญหาเขาอยากลดหุ่นเพราะว่า แฟนบ่นแล้วไม่ชอบหุ่นแบบนี้แล้ว หรือว่าเขาอยากจะแต่งงานหรือว่าเขากำลังอยากจะออกเดทกับผู้ชายหรือว่า เขา สุขภาพไม่ดีแล้ว เหมือนพี่นิดค่ะ สุขภาพไม่ดีแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเลือกกินดีท็อกดีกว่าเผื่อจะได้หุ่นดีเผื่อจะได้สุขภาพดีมากขึ้น อะไรแบบนี้นะทุกคน ตอนที่พี่มากินแอปเปิลดีท็อกอะเนาะปัจจุบันพี่ก็เพิ่งสั่งมาแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เราต้องถามปัญหาเจาะปัญหา ให้ลูกค้าพอดีน้องส่งเลขส่งพัสดุมาให้ รู้ปัญหาลูกค้าก่อนเราจะได้แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ไง นะคะ แล้วก็ ช่วยแก้ไขปัญหาด้วยสินค้าเรานะคะ แล้วก็ส่งรีวิวที่มันคล้ายกับอาการที่ลูกค้าเป็น นะคะ สมมุติว่าเขาน้ำหนักเท่านี้เราก็ส่ง ประมาณนี้เหมือนที่พี่เคยทำนะ แล้วมันก็จะลูกค้าจะเห็นความแตกต่างคล้ายๆกับเขาก็จะมีความรู้สึกว่า นี่แหละมันคล้ายกับเรามี ยังไงเราก็ต้องผอมได้อะนะคนนี้ผอมได้เราก็ต้องผอมได้อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าคนนี้หน้าใสได้ฝ้าหายได้ กระหายได้เราก็หายได้อะไรเงี้ยเราก็ใสได้เห็นไหมเรามีรีวิวตัวอย่างมีโอกาสขายได้สูงค่ะทุกคนเราอัพรีวิวที่คล้ายๆกับปัญหาลูกค้าพอเรารู้ปัญหาลูกค้าแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนต่อมาค่ะ ถ้าลูกค้ายังอาจจะรับถามเขาด้วยว่ารับเท่าไหร่คะเขาจะบอกมาถ้าเขายังเงียบอยู่ให้ ถ้าวันนี้นะคะลูกค้าไม่รีบรับนะคะลูกค้ารู้ราคาหรือยังคะ รู้ราคาหรือยังคะเท่านี้ลูกค้าแบบว่า ซื้อวันนี้มันคุ้มมากราคามันแบบประหยัด ตังในกระเป๋าลูกค้าได้เลยอะไรแบบเนี้ย หรือวันนี้นะคะลูกค้าค่ะถ้าไม่รีบเอานะคะราคาโปรโมชั่นเนี่ยโคตรคุ้มเลยราคา rate ส่ง เราก็บอก rate ส่งไปก็ได้แล้วถ้าวันนี้นะคะไม่รีบซื้อเอาอีกค่ะนะ บิวให้เขาซื้อเราให้ได้อ่ะ อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือเราไปอ่ะ ถ้าวันนี้ลูกค้าไม่รีบซื้อนะคะเรากำลังส่งของเนี่ยสั่งมาเนี่ยหมดใกล้จะหมดแล้วเนี่ยขายดีมากเลยค่ะเราก็แพ็คของเลยค่ะ เราต้องสวมกันเป็นแพ็คของส่งของเยอะให้ลูกค้าดูหรือว่าเรากำลังแพ็คของส่งของเยอะถ้าลูกค้าไม่รีบเอามันจะหมดก่อนอะไรเงี้ยนะทุกคน แต่ส่วนมากนะคะ ถ้าเรากันเองแล้วก็ถ้าลูกค้ากันเองแล้วก็รู้จักกันแล้วเราก็คุยกับเขาให้เข้าใจก็ได้อะไรเงี้ย เนี่ย ปิดการขายแล้วก็ทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ยากไม่ง่ายเกินไปค่อยๆฝึก เดี๋ยวเราก็ปิดเก่งเองค่ะทุกคนค่ะนี่แหละเคล็ดลับในการปิดการขายที่พี่เอามาฝากทุกคนนะคะวันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามกด Subscribe ให้นะคะกดแชร์ให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ